ขับครั้งแรก
คุยจริงเหรอ
พวกเราตื่นเต้นแน่นอน
คุย
นะครับ
ไหวไหม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างที่พวกเราเข้าไปนะครับเข้าไปไปปรับปรุงตัวเองไปพัฒนาตัวเอง
เอาลองดู เออ อะไร
นั่นก็หมายถึงว่า
นึกก่อน
มันจะเป็นเขาเรียกว่า
นึกอะไรให้สุดแล้วกัน
รายได้พวกเราด้วยนะครับ ผมผลิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นผมทางอาจารย์ยันชัยทางอาจารย์ณรงค์ก็แล้วแต่
มีนึกด้วยเหรอ เขาไม่นึกหรอกโอ้ยอยู่ในหัว
นะผลิตทุกคนไป
คิดตลอด
นะครับทุกคนผ่านไปแล้วมีรายได้ นะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุ
เนาะ
นะนี่คือสิ่งที่ครูฝึกอยากได้ยิน
โอ้แก่ลงเลยใช้ไอ้ไอ้ใช้ขอเป็น
ไปเจอที่ไหนทักผมได้ กดแต่นะ
สีทองอ่ะ
ถ้าบอกหางครับ นะไม่ใช่เจออาจารย์หางครับทุกทีนะไม่ไม่ต้องนะกดแต่ได้ นะครับรักมากไม่ต้องหางครับนะ
ไม่แน่ครับอาจารย์
ขาดขาอาจารย์อยู่ขาดขาเลย
ไม่เป็นไรนะโทรหาใครไปขอนแก่นโทรหาผมใครไปสารคามโทรหาผม เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง จะรับหรือไม่ไม่รู้ นะคุยได้ทุกเรื่องยกเว้น เรื่องเงิน นะอย่าคุยกัน
แล้วถ้าขาดขาครับ
นะครับ
อาจารย์ครับ
แต่รุ่นนี้ก็ประทับใจรู้ไหมฮะประทับใจว่าพวกเราสามัคคีมีความสามัคคีผมยอมรับตรงนี้เลยว่าผมเหนื่อยทุกคนก็เหนื่อยผมเห็น นะครับ ฝนตกทุกคนก็อยู่กับผม รถติด พวกเราก็ช่วยเอาขึ้น นั่นคืออาจารย์ใหญ่ทุกท่านเลยนะเห็นไหมที่จอดอยู่ วันนี้ท่านป่วยคนหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรักษาที่นู่น นะครับ แล้วก็เห็นพวกเรามีความสามัคคีนะต่อไปก็ พยายามเอานำเอาวิชาความรู้ที่พวกเราได้นะครับไปปรับปรุงตัวเองไปพัฒนา นะเราสอนกันได้แค่นี้เทคนิคมีให้แค่นี้แต่ที่เหลือพวกเราต้องไปปรับเพิ่ม ถูกไหมเพราะอนาคตผมไม่รู้ว่าพวกเราจะไปไปเจอสถานการณ์ยังไง นะพวกเราต้องไปปรับเองนะครับปรับให้เข้ากับชีวิตอย่าลืมว่าที่พวกเราขับรถอยู่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเอง ใครที่ยังไม่แต่งงานต่อไปก็ต้องแต่งงานนะมีคนต้องรับผิดชอบมีลูกมีหลาน นะครับอันนั้นก็ต้องรับผิดชอบไป นะดังนั้นพวกเราก็นะครับก็รู้สึกดีนะยินดีที่ทุกท่านผ่าน นะที่ทุกท่านผ่านทุกคนบางท่านอาจจะผ่านแบบราบรื่นหน่อยแต่บางท่านก็ มีติดขัดบ้างนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ตรงนี้มันมันวัดมันวัดที่เราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ นะครับดังนั้นพวกเราไปไปใช้แล้วก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับอ่ะอาจารย์ทันชัยมีอะไรเพิ่ม
เอาเชิญท่านอาจารย์จันทร์ชัยครับผมอาจารย์ถนอมนะครับ
อ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีก่อน รุ่นเราผ่านกันทุกคน
ขอบคุณครับ
นะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ท่านอาจารย์ถนอมก็พูดไว้แล้วเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
ต้องเป็นศูนย์ครับ
สิ่งสำคัญเลยหัวใจของครูฝึกนะครับ ลูกศิษย์ที่ออก ทุกคน สิ่งที่ไม่อยากจะได้ยินเลยก็คืออุบัติเหตุ นะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราก็อย่าไปท้อนะครับ เหมือนที่ผมพูดวันนั้น ครูฝึก เหมือนคนที่สอนให้ท่านเดิน พอท่านเริ่มลุกขึ้นเดินได้นะครับ ก่อนที่ท่านจะวิ่งได้ ท่านจะต้องล้มลุกคลุกคลานไปกี่ครั้ง มันก็เหมือนว่าเราจะต้องไปพลาดอีกกี่ครั้ง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอย่าท้อนะครับ ให้มันเป็นกำลังใจ จากที่เราได้วันเนี้ยเหมือนเราเริ่มตั้งไข่เราเริ่มเดินได้แล้ว ต่อต่อไปก็เริ่มพัฒนาตัวเองให้วิ่งได้ สามารถที่จะขับรถเป็นมืออาชีพได้นะครับ มีปัญหาอะไรนะครับติดต่อได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ ครับ
อ่ะมามีคำถาม
เดี๋ยวคุยหลังไมค์นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวขอหลังไมค์นะครับส่วนอื่นๆนะ ผมก็อยากให้ทุกคน โชคดีนะครับ ไปทางไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง นะครับทุกท่านที่มาศึกษาแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยทุกๆคน อุบัติเหตุสิ่งไหนที่มันจะเกิดก็ขอให้มันจะเกิดสิ่งไหนที่มันจะหนักขอให้มันเบาลง ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีเงินใช้อย่าขาดมือขอให้ร่ำรวยทุกคนขอบคุณครับ
ครับ ขอเชิญอาจารย์ณรงค์เดินนะครับ
ไม่ต้องละอาจารย์ตามสบายเลย
ครับ
ตามสบายเลย
ก็ ผมก็ ไม่ได้มาอยู่เป็นเดือนนะครับผมก็มาอยู่แค่สองวันสามวันนะครับ ที่ผมมาวันแรกผมก็ภูมิใจแล้วผมมาถึงตอนเช้าผมเห็นรวมแถวเนี่ยผมภูมิใจครับผมภูมิใจ จริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างคืออาจารย์ อาจารย์
ถนอมครับ
ถนอมกับอาจารย์ชาญชัย
ชื่อเล่นก็ได้
แกก็ ให้หมดแล้วนะครับที่ผมมาเนี่ยคือผมมา มาช่วยนะครับมาช่วย มาช่วยตรงไหน นะทุกคนบอกว่ามาช่วยตรงไหน ไม่เห็นอาจารย์ช่วยอะไรเลยใช่ไหม อ่า นั่นแหละครับผมก็มาช่วยช่วยอาจารย์แกก็อ่าอาจารย์แกสุดยอดครับสุดยอดสองอาจารย์นี้สุดยอดนะครับ อ่าเป็นอาจารย์ของผมอีกทีนึงนะครับอ่าผมก็เรียนรู้จากอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ผมก็เหมือนกับนักเรียนนะครับ กำลังพัฒนาตัวเองนะครับกำลังพัฒนาตัวเอง ก็เห็น ผมมาเห็นวันแรกผมภูมิใจเลยอ่า จริงๆแล้วผมมีงาน งานอยู่อาจารย์ก็มีงานเยอะผมก็มีงานผมต้องเลื่อน เลื่อน เพราะอยากจะอยู่ให้จบ เพราะผมเห็นแล้วสามัคคีกันดีมากนะครับ สามัคคีกันดีมาก มี ความเคารพนับถือในกลุ่มนะครับความเคารพนับถือกันดีนะครับ ผมก็อยากจะอยู่ร่วมด้วยนะครับก็อยู่ร่วม ผมก็ต้องเลื่อนเลื่อนงานประจำอยู่นะครับผมเลื่อนงานประจำอยู่ ให้เลื่อนออกไปครับ มันก็มีปัญหาแต่อาจารย์ก็ต้องรับผิดชอบปัญหาของตัวเองนะครับ ก็อยากจะอยู่ ให้เห็นหน้าทุกคนจนถึงวันสุดท้ายที่เรา จะจากลากันนะครับตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้นะครับ ทุกคนก็อาจารย์ใช่ไหมทุกคนก็อาจารย์ อ่า ผมก็นักเรียน แต่สำหรับผมนะครับตั้งแต่เมื่อวาน อ่าผมเห็นแล้วเพราะเราจบกันเมื่อวานใช่ไหมครับอ่า ก็เลยว่าอ้าว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราไม่ใช่ อาจารย์ไม่ใช่นักเรียนนะเราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเป็นน้องกันนะครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องว่าอาจารย์ถนอมอาจารย์อะไรนะครับ อ่านับถือก็คือนับถืออ่าแต่สำหรับผมนี่ก็คืออยากให้เป็นเพื่อนกันพี่กันน้องกันสามัคคีกันเจอกันที่ไหนครับ มี บางคนไปได้ดี ก็นึกถึงกันก็เรียกกันไปนะครับเพราะว่าเราไปทำงาน ต่างคนก็ต่าง หวังว่าจะได้ดี ในเมื่อเราไปไม่ได้ดีเราต้องทำให้มันได้ดีใช่ไหมครับ ขอให้ทำหน้าที่เราให้ดี แค่นั้นแหละครับทุกคนได้ดีหมดนะครับ ครับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่ อาจารย์พูดไปก็งงนะเนี่ยอาจารย์ไม่เข้าใจนะทุกคนเข้าใจไหมครับ โอเค แสดงว่ารับทุกคนได้รับอาจารย์ได้อาจารย์ เป็นยังไงก็รับได้ใช่ไหมอ่า ครับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับอาจารย์นะครับกับอาจารย์สมบัติหรือว่าอาจารย์ถนอมอาจารย์ชาญชัยนะครับแล้วก็ผมณรงค์นะครับให้ความร่วมมือดีมากผมภูมิใจมากในรุ่นนี้นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในหน้าที่การงาน หน้าที่ครอบครัว นะครับถ้าคนยังไม่มีครอบครัวก็ขอให้มีนะครับก็ขอให้ มี พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับแค่นั้นแหละครับ
ครับ
พี่น้องกันครับผม
เอาขอท่านเชิญอาจารย์สมบัติหน่อยครับอาจารย์สมบัติมาพูด
อาจารย์สมบัติครับ
นะครับ ทักทายกับลูกหลาน
อาจารย์